อึ้งตรงที่ว่าต่อยอดมีดอกต่อยอดมีดอก
ซื้อยาขวดหนึ่งกับสองร้อยห้าสิบบาทมามาใช่ตายก็ยาที่เราฉีดๆอยู่เนี่ยแต่มันไม่ตายเมื่อก่อนอ่ะเพราะมันผสมแมกมาลาวามันตาย
เก็บจนว่าไม่อยากจะนึกภาพนะเนาะเกิดว่าไม่มีวันหยุดเอา
แมกมาลาวาเริ่มใช้ก็ติดใจเลยนะครับประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ
สั่งแมกมากับลาวามาใช้มันได้ประโยชน์อะไรกับแตงโมของพี่บ้างครับ
ดกครับ
ต้นหนึ่งนี้ติดอยู่กี่ลูกฮะ
สาม
สาม
สามนี่เฉลี่ยได้เลยสามได้แน่นอน ปกติบางทีแค่สอง
แค่สอง
เผลอๆบางทีเหลือลูกเดียวก็มีโตไวครับ วันเป็นขีดลูกมันไม่บูดไม่เบี้ยวส่งมันได้
เนี่ยร่องเดียวนะเนี่ยร่องเดียวร่องนี้ พวกนั้นยังไม่เก็บ
ไอ้ที่กองอยู่นี่ร่องเดียว
เออ
เฮ้ย
ร่องเดียวนะ
ผมรู้ว่าเก็บไปทั้งสวนแล้วนะเนี่ย
เอ้ย
เพิ่งเจอนี่แหละ
เพิ่งเจอว่ามัน
เออกำลังเจอว่านี่แหละ มันดกมากเลยที่เคยเคยทำมามันไม่ดกขนาดนี้นะ
ทำมาห้าปีเพิ่งเจอว่ามันดกมาก
เออ เอาดูเอาเป็นไง ผลงาน ตกเกิน
ยอดใหญ่เนี่ยเมื่อก่อนยอดใหญ่ๆอย่างนี้ไม่มีหรอก
ไม่มีเหรอยอดใหญ่แบบนี้นี่
เมื่อก่อนไม่มี
เหรอ
มาใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้วก็มาฉีดยาตัวนี้เนี่ยยอดสวย
เหรอ
ยอดใหญ่ยอดสวยเนี่ยใบก็สวย
ยอดอวบนะ
จ้ะ
ใกล้จะเก็บหรือยังเนี่ยมะนาวเนี่ย
เพิ่งจะเก็บไป
อ๋อเพิ่งจะเก็บไป
สามวันเนี่ยยอดใส่อ่ะ
แล้วความดกเป็นไงบ้าง
ก็ติดทุกข้อเลยนะ
ติดทุกข้อก็ไม่รู้จะว่ายังไงดกไม่ดกดกไหมแบบนี้
ก็ถูกใจอ่ะยอดมันไปมันไปไวมากงามสามวันนี้เห็นผลพอซ้ำอีกเที่ยวก็เลยต้องหยุดก่อนมันมันพุ่งจัด
แล้วมันพุ่งมามันมีมันมีดอก
มีเนี่ยมันมีแต่นี้ว่าล่ะพอนั่นมันเราโน้มไม่ทันไงโน้มไม่ทันแล้วก็หยุดก่อน
แต่เวลาแตกยอดแตกไปออกมาก็คือมีดอกทุกข้อ
จ้ะเพราะว่ามันดกติดทุกข้อ
มันก็ไม่น่าจะเชื่อนะเนี่ย
ครับ
เพราะฉีดไปสองเที่ยวแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามัน
ยังไงหลังจากฉีดถ้ามันไม่มีเพลี้ยไม่มีอะไรมันก็จะสวยอย่างนี้
ก็สวย ดอกเกลือมันสวยเพลี้ยมันไม่ลงแค่อย่างเดียวเนี่ย
โผล่ขึ้นจากดินเลยนะครับ
มาทั้งฝั่งนอกเนี่ย
มันอยู่ในดินไม่ไหวแล้วมันอึดอัดแล้ว
อืม
นี่มั่นใจนะว่าไอ้แปดเดือนเนี่ย
มั่นใจ
ปลูกเองกับมือใช่ไหม
ปลูกเองอ่ะคุ้มมากๆเลยคุ้มเลยละ
ใส่แต่
เม็ดมาก
ใบเนี่ย
ปุ๋ยทางใบอย่างเดียวครับฉีดอย่างเดียว
แล้วปุ๋ยทางดินนะพี่
ไม่ได้ใส่ครับ
ทำไมมันถึงหัวใหญ่มากขนาดนี้
ตกใจหัวมันเลย
เคยเห็นหัวมันใหญ่ขนาดนี้ไหมฮะ
ไม่ไม่ทำมาไม่เคยหัวใหญ่ขนาดนี้
อันนี้
สุดยอดเลย
ปีแรกเลยเนาะ
ปีแรกเลยประทับใจสุดๆเลย
ครับผม
ตั้งแต่เริ่มแรกผมใช้ปุ๋ยน้ำลาวากับแมกมาฉีดท่อนพันธุ์ก่อนปลูกครับมันจะช่วยให้โตเร็วแล้วก็แข็งแรงทนโรค
ปกตินี่มะเขือผมเนี่ยที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยครับโละทิ้งแล้วนั่นเนี่ยเอาเหรอปกตินะโละยังไงมันสวยขนาดนี้เนี่ยก็ตอนนี้มันไม่โละ <laughs> มันจะได้เงินอยู่แล้วไม่ก่อนว่าทำไมมันถึงจะโละมันอ่ะโอ้ยมันมันเหลืองมันหงิกแมลงก็เยอะเอาแค่แมกมากับลาวาตัวเนี้ยผมนึกว่าโอ้ยมาเจอช้าไปเนี่ยคือเช้าเนี่ยไม่มีเม็ดไม่มีอะไรแล้วกินกินโชว์เลยอุ้ยขาวจั๊วเลย
โอ้ มันน่ากินนะ
กินยังกระแตงอ่ะ
เออ
ลองเก็บดูกินเลย
งั้นก็กินเลย กินเลย หวาน รสชาติดีทั้งหวานและกรอบ
หนอนกอหนอนหมอนใบยาเสือราและต้องผสมสองตัวนี้เข้าไปด้วย
โอ้คือขาดไม่ได้สองตัวนี้
ไม่ได้ครับเพราะว่าสองตัวนี้มันฉีดได้ตลอดอายุข้าว
ทุกระยะ
ออกรวงทุกทุกระยะทำนาปีแรก
ชาวบ้านเขาจะเชื่อไหมนะข้าวแบบนี้นี่
อาศัยแค่สารสองตัวนี้ช่วยเสริมช่วยบำรุงฆ่าหนอนฆ่าอะไรฉีดยาฆ่าเชื้อโรคเชื้อราก็ผสมสองตัวนี้เข้าไปด้วยทุกครั้ง
คือเห็นต้นข้าวสวยๆอย่างเงี้ยครับหนึ่งไม่ล้มด้วยที่สำคัญคือหญ้าไม่มีแล้วก็รวงสมบูรณ์น้ำหนักดีมากครับปุ๋ยนี่หวานไปเท่าไหร่
ทั้งหมดไม่เกินสิบห้าลูกตามปกติเขาจะยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลต่อไร่คูณด้วยยี่สิบห้าไร่ต่อครั้ง
เป็นการประหยัดปุ๋ยทางดินมากเลย
มากเลยเพราะว่าเราใช้สองตัวนี้จะเป็นปุ๋ยทางใบ
โอ้ต้นเดียวดกขนาดนี้เลยเหรอ
บ่ทันเต็มเกณฑ์
ยังยังไม่เต็มเกณฑ์หัวดกหัวใหญ่ด้วยนะขนาดยังไม่เต็มเกณฑ์เนี่ยฉีดฟักทองเป็นยังไงบ้าง
เนื้อแน่น
เนื้อแน่นเหรอ
เนื้อแน่น แกน น้ำหนักก็ได้
อ๋อนี่เหรอไอ้มะละกอต้นที่ว่าไม่ออกลูกสักทีนี่
ออกลูกสักทีนี่ เนี่ยเอาเอามาฉีดเทียแรกเห็นจับเลยนี่
ฉีดครั้งเดียวเอง
นี่ ฉีดเทียเดียวนี่เห็นจับเอามาพ่นมันติด
น้อยหนา
หน่วยก็กำลังห้ามซ้ำ
ติดด้วยไม่มีไม่มีไม่มีแมลงกวนด้วย
บ่บ่มีแมลงเข้ามาใกล้เลย